เฮ้ยไม่น่าเชื่อตัวเฮียบินได้ กลืนน้ำลายก่อนเลยฮะเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วนะครับกับเกม New Super Mario Bros. Wii นะฮะกับผมนะฮะ Domies เกมมี่นะครับรับหน้าที่ cast เกมเหมือนเดิมนะฮะคราวนี้นะฮะเป็น part ที่ 2 แล้วนะฮะมาเล่นกันต่อเลยนะครับกับด่าน 1-4 นะฮะเอาค้างแล้ว ด่านน้ำนะฮะด่านนี้ 1-4 เยี่ยม มาปุ๊บก็เจอกับไอเห็ดเน่า2ตัวเลย จัดหน่อยอันนี้ขอแบบหนักๆหนักหน่วง กดปุ่มลงนะฮะจะทำให้การทับหนักขึ้นเรื่อยๆนะฮะ โอเคเขาดอกไม้น้ำแข็ง จัดก่อนเลย เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ทำไมมันเก็บยากเก็บเย็นวันนี้ได้เลยเว้ย ลงไปก่อน แหมนึกว่าเก็บไม่ได้ซะแล้ว ลงมาในน้ำครับข้างล่างก็จะมีพวกฝูงปลานะฮะน่ารักมากมายนะฮะ ปลาก็ทำน่ารักจริงๆภาคนี้กูยอมรับเลย ลงไปก่อน โอ๊ยอันนี้น้ำแรงนะฮะมีโอ้โหมีฟองด้วย จัดเลย เรียงตัวเรียงตัว ปลาพวกนี้อันตรายครับ ช่างมันไม่สนเราว่ายน้ำต่อดีกว่า เป็นการว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์นะฮะ stroke ไปเรื่อยๆระวัง มันเยอะตรงนี้มันเยอะ ข้างบนมีเหรียญหรือเปล่าวะลืมดูเลย เดี๋ยวก็โอ้โหปลาเยอะเว้ย ฝูงปลามันจะว่ายไปไหนกันวะอุ้ยเหี้ยเกือบโดนโอ้ยเกือบไประวังระวังระวัง ต้องเป็นการว่ายแบบซิกแซกหนีปลาไปด้วยนะฮะเพราะปลาเยอะโอ้โหนี่ฝูงปลาสีเหลืองนะฮะ เยอะเยอะเยอะ ปลาเยอะเหลือเกิน ใครตกปลาก็มาแถวนี้ได้นะฮะรับรองได้ปลาแน่นอน ดอกไม้น้ำแข็งนะฮะ เก็บก่อนได้1,000โอเคยังโอเคอยู่เว้ย checkpoint เฮ้ยเม่น เอ้ยเม่นตัวเหี้ยอะไรวะลืมไปแล้ว ไอ้ระวังแล้วอุ้ยแตกแล้ว โอ้ยมีหอยหอยด้วยนะฮะ อู้โอ้ระวังเอ้ยตรงนั้นเหรียญเอ้ยเดี๋ยวโดนแมงกะพรุนเอ้ยไม่ใช่แมงกะพรุนดิตัวเหี้ยอะไรวะ ลืมชื่อว่ะ อ๋อเม่นทะเลเม่นทะเลเขาเรียกว่าเม่นทะเลเว้ย โอเคกูรู้ชื่อมึงแล้วระวังระวังระวังมันแตกระวังมันแตก ว่ายน้ำต่อดีกว่าวะโอ้ยระวังเอ้ยเดี๋ยวข้างล่างมันมีลม ลมเปลี่ยนทิศลมเปลี่ยนทิศ ลองลมเปลี่ยนทิศอ๋อโอ้ยเกือบไป แช่แข็ง freeze มัน freeze ให้หมดทุกตัว ปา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 ขึ้นขึ้นกูจะขึ้นข้างบน โอเค เร็วๆกูจะเก็บเหรียญ Star Coin Star Coin เหรียญที่สองเอ้ยไอ้ไว่ขึ้นไอ้ขึ้นดิไม่ขึ้นอีกโอ้ยเดี๋ยว ให้ตายสิแม่งไม่ขึ้นเร็วๆขึ้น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  ต้องมีตัวช่วยฮะอันนี้ กระโดดกระโดด ได้เลยเว้ยโอเค แล้วก็ลงไปครับระวังไม่ทะเลด้วย ระวังระวังระวังน้ำแหลมเชีย ลงไป กิ้งกิ้งเอากิ้งลงไปอ๋อ ปิ๊ปองลงไปแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยตัวนี้ระวัง ไอ้ตัวนี้อันตรายนะครับระวังโดนมันแดกนะฮะไอ้หอยกาบเนี่ย อาปัก ไปแล้วเอ้ยเร็วไวไวเอ้ยไวเร็ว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 อุ้ยเกือบไปเว้ย รอดตัวไปโอเคไอ้นี่ จัดเลย แตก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 ดิ ลงไปอุดท่ออุดท่อ อย่างนั้นสิครัส ลงลงลง อุ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน โอเคครบทุกเหรียญนะฮะตอนนี้ปรบมือ ท่อนี้ลงได้หรือเปล่าวะ เอ้ยได้เว้ย ข้างล่างต้องมีอะไรแน่ๆโอ้ข้างล่างมีตัวเพิ่มอยู่บล็อกบล็อกแล้วก็ปลา ปลาเฮลด้วยนะแหลมเชีย หนึ่งตัวเอ้ยวายขึ้นมาก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอปลาตัวนี้อันตรายต้องซ่อนด้วย เดี๋ยวมันรู้ตัว โอ้ยโอ้ยดอกไม้ไฟโอ้ต้องการอยู่พอดีครับตอนนี้ ยิงไม่ได้ปะวะโอ้ได้เว้ยโอเค ปิด ว้าวโอ้ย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 เก็บไม่โดนเว้ย ปิดป่าไปก่อน ใจเย็นใจเย็นอย่าพีผามโอ้ยวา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 ยขึ้นวายขึ้นโอ้ยสโตรกอะไรอย่างนี้ อันนี้อะไรอุ้ยดาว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 โอเค ได้ดาวไปแล้วขึ้นขึ้นดิขึ้นเร็วๆขึ้นเร็ว ของมีจำกัด ในเวลาเก็บตัวเพิ่มโอ้ปลามาเยอะด้วย จัดจัด จัดจัดเอ้ยอีกสองตัวอีกสองตัว โอเคสามตัวโอเคได้อยู่เว้ย ไอ้นี่มีดอกไม้ไฟแล้วก็ไม่น่ากลัวแล้ว จัดจัดจัดเลยดอกไม้ไฟจัดปลาตายกันเป็นแถบ ระวังหอยกาบด้วยอาปากแหมมีเหรียญกูไม่เอา ไอปลาเฮลไหมกะไอตัวนี้ตัวดีเลย จัดจัด โอ้ยตัวเพิ่ม โอ้วาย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 ขึ้นโอเคโอ้ยรอดเว้ย แหม ขึ้นไป ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท โอเคตรงนี้ บนบกแล้วระวังเต่าเต่าบินได้อ๋อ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  แบะ ตัวไอตัวหนึ่ง ด่านเดียวได้7ตัวเลยเว้ย คอสเคลียร์ฮะ ถือว่าเคลียร์ขนาดนี้
Yeah.
ปลดล็อกฮะตรงนี้ก็จะมีตัวกอมบ้านะหรือเห็ดเน่านะคอยเฝ้าอยู่นะฮะโอ้ปลดล็อกทีสามที่เลยเว้ย โอเค อันเนี้ยเดินมาด้วย เดี๋ยวก่อน ขอไปเก็บดาวก่อนแล้วกันนะบ้านหลังนี้ยังไม่ได้เข้าเลย เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน เป็นบ้านเห็ดดาวนะฮะขอเรียกอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะ ดาวโอ้โหโอ้โห ชอบเลยอย่างนี้ เก็บไว้ครับมีประโยชน์ ส่วนไอ้ตรงด่านแรกนี้ยังไม่อยากไปช่วยอ่ะค่อยไปช่วยตอนหลังกันแล้วกัน ขอไปเดินเล่นก่อนแล้วกัน แล้วมันก็มาขวางทางกูเนี่ยแล้วกูจะไปยังไงเนี่ยต้องไปเจอกับมันใช่ไหมเนี่ยอ้ว อันแน่เจอตัวแล้ว แบบนี้ต้องไปไฟฮะ เสียเวลากูอีก โอ้โห มาแล้วต้องเก็บไอ้ลูกกลมๆเนี่ยให้ครบ8อันนะฮะ ค่อยๆเก็บแล้วกันข้างล่างตัวกอมบ้ามันเยอะเห็ดเน่าเนี่ย4 5 6 7โอเคได้อยู่เว้ยไม่ยากอันนี้ไม่ยากนะ จัดเลย3 ตอน น้ำมันปลาร้า เห็ดเรียกว่าตอนไอ้บ้า โอเคโอ้ยบ้านเห็ดขอเข้าบ้านเห็ดก่อนแล้วกันนะฮะ มีบ้านเห็ดเข้าก็เข้าไปนะ บ้านเห็ดนะฮะ ได้เวลาจับคู่กันอีกแล้วเข้าไป Power Up Panel นะครับ เหมือนเดิมนะฮะกติกาคงไม่ต้องบอกนะฮะบอกไปตั้งแต่พาร์ทแรกแล้ว เปิดป้ายโอ้นี่เป็นเห็ดเป็นดอกไม้น้ำแข็งนะฮะ ดอกไม้ไฟฮะ เห็ด ยังไม่ตรงกันเลยนะเนี่ยสักอัน อันนี้โอ้ยไอ้นี่มันโอ้ยนี่มัน โบเซอร์จูเนียโอ้ยโบเซอร์ ตัวใหญ่ก็ตามมา โอเคได้หนึ่งคู่แล้ว โอ้โหอันตรายแล้วอันตรายแล้วมึง โอ้อันนี้เป็นเห็ดบิน เห็ดบินโอเค ยังได้อยู่เว้ย แถวนี้แหละมันซ่อนๆอยู่แถวนี้แหละไม่กล้าเปิดเลยกู เอาอันนี้กันแล้วกัน เปิด อันนี้ โอ้เห็ดได้เป็นเห็ด ปลายนี้กูว่าต้องมีตัวมันซ่อนอยู่แน่ๆเลย นั่นไงกูว่าแล้ว ว่าแล้วเชียว ถ้าเป็นหวยกูคงถูกไปแล้วล่ะ เก็บก่อนเลย ก็ถือว่ายังได้ของอยู่นะฮะ ไป เล่นด่านต่อไปกันเลยดีกว่าครับด่าน15แล้วกันเอาตรงด่านเห็ดก่อนแล้วกัน ต้นเห็ดต้นเห็ด 15นะฮะ ด่านนี้ก็ระวังนะครับหลุมเยอะหลุมเยอะ โอ้ระวังโอ้มันหมุนได้ด้วยเว้ย หมุนมงอันนี้เป็นตัวแล้ว โอ้ไม่มีเว้ย ปิ้ว จัดอุ้ยเห็ดบินเห็ดบินโอ้ต้องการอยู่ ได้แล้วเห็ดบินปีนขึ้นบินขึ้นบินขึ้นบินขึ้น ไอ้เฮียนี่ก็หมุนจังเลยเว้ยโอเค ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าลองหมอบดู อุ้ย อ๋อมีต้นถั่วงอกถั่วงอกขึ้นเลย คลาสสิกอันนี้ โอ้ข้างบนมีเหรียญอยู่หนึ่งเหรียญนะฮะ ถั่วงอกถั่วงอก เก็บเหรียญด้วยนะฮะของดีของดีจัดให้หมด โอ้โห เก็บแม่งทุกเหรียญเลยกู อ่ะขึ้นข้างบนไปเอาเหรียญดาวมาก่อน เหรียญดาวมายุรีนั่นเอง อ่ะลงไป งวบโอเคลงมาข้างล่างแล้วนะฮะระวังเต่าแดงเต่าแดงใช่ไหม เก็บมาก่อนเต่าแดงเต่าแดง มีข้างบนให้บีให้เก็บเปล่าไม่มีนี่หว่าโอเค นี่ขอตัวหนึ่ง ฟิวโอเคได้มีหนึ่งเหรียญฮะใช้เต่าเก็บก็ได้เหมือนกันนะฮะ ตรงนี้อ๋อให้หมุนหรือเปล่าให้หมุนนะหมุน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 โอเค ให้หมุนนะฮะไม่หมุนน็อตโอ้สกรูสกรูโอ้โหหมุนไม่มึนบ้างเลยวะมาริโอ เป็นกูมึนตายห่าเลยเนี่ยเอ้ยข้างบนโอ้ตรงนี้ เก็บก่อนเหรียญแดงเหรียญแดง ขอตัวเพิ่มสักตัวหนึ่ง จัด8โอเคครบอันนี้ปล่อยทิ้งไปไม่รู้ถือทำไม1ตัว ไปโอเค checkpoint ตรงนี้มีเต่าอีกตัวหนึ่งนะฮะจัดหน่อยจัดหน่อย ปีนขึ้น มันจะค้างไปไหนเนี่ยโอเค ทำใจนะฮะคอมกากอะ โอเคตรงนี้เป็น เต่าแดงเต่าแดงเยอะไปนะด่านนี้เนี่ยอันเนี้ยเต้นเต้นเหรอเต้นเหรอ จัดเลย ตรงนี้เอ้ยตรงนี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจอ้าวเอ้ยเอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบดิเหยียบเหยียบเหยียบกูโลภของกูโลภอยู่ตอนนี้กูโลภ เก็บห่วงแดงฮะ โอเค1 2 3 4 5 6 7 8โอเคครบเว้ย ขออีกตัวหนึ่ง30ตัวแล้วโอเค อีกเหรียญนึงอยู่ไหนวะ โอ้ได้อีกเหรียญนึงเจอแล้วอยู่บนเต่าแดงนี่เอง โอเคครบ ต่อไปโอ้ยโอ้ยระวังระวังตกระวังตกหลุมเยอะลืมไป โอเคใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว จัดหน่อย ลงอีกหนึ่งตัว เยี่ยม คอสเคลียร์ฮะ ด่านปราสาทตอนนี้ปลดล็อกแล้วนะฮะสามารถเข้าไปเล่นได้แล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่อยากไปเล่นนะฮะขอไปอีกด่านหนึ่งกันแล้วกัน ด่าน16นะฮะตรงนี้สามารถเล่นแยกได้นะฮะ มาทันทีก็ได้ให้ครบๆไปเลย16นะฮะ โอเค จัดโอ้ยเต่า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 โอ้เต่ามาทำไม จัดเลยอย่างงี้ทุ่มอย่างแรง ตรงนี้มีอะไรเก็บหรือเปล่า โอ้ยดอกไม้ไฟฮะโอเคขอก่อน กลับมาใช้อย่างเดิม เป็นรุ่นอย่างเดิมนะฮะโอ้เต่านะฮะเป็นการเดินทางรอบโลกนะฮะ เวอร์ไวเหลือเกิน <laughs> จัดเลย ไปหล่นไป นี่ตัวหนึ่ง โอ้ยเต่าบินเต่าบินมาแล้วเต่าบินเต่าบิน โอเค หมุนตามโลกไปโอเค เต่าอีกตัวหนึ่งจัดไปไปไป ไปหมดไปให้หมดนี่อะไรอุ้ย อันแน่ ถั่วงอกอีกแล้วถั่วงอกเอาปีนขึ้นไป ข้างบนมีอะไรฮะอ๋อมีไอ้กล่อง ขออะไรก็ได้ฮะอย่าเป็นเห็ดกันแล้วกัน โอ้เป็นดาวยุรี ขอหน่อย โอ้โหข้างล่างอย่างเยอะข้างล่างอย่างเยอะ จัด จัด จัดเลย ตัวหนึ่ง checkpoint ขอตัวหนึ่งกันแล้วกัน ยังได้เว้ยตัวหนึ่ง นี่อะไรอันนี้อ๋ออันนี้ดอกไม้ไฟฮะ ตรงนี้มีท่อลงป่ะอุ้ยมีด้วยเว้ยโอเคลงก่อนเว้ย โอเคมาแล้วโอ้โอ้ทำไมมันเร็ววะ โอ้โหโอ้โอ้ระวังกอมบ้าไอเห็ดเน่าด้วยมึง โอ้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 ยมันจะลงมาทำไมเยอะแยะวะโอ้มาอีกแล้วลงมาเอ้ยเอ้ยเอ้ย คือถึงไหมถึงไหมอุ้ยถึงเลยเว้ยโอเคได้อยู่ ไป อุ้ยโดนเห็ด ขึ้นก่อนเลย โอ้ยเจ็บ ป่ะ เกือบไปแล้วเมื่อกี้ ไอเห็ดมึง โอ้ไม่มีดอกไม้เก็บแล้วนะตอนนี้ ตรงนี้ระวังระวังมันมาแล้วโอ้โห รอบโลกโอ้มันลงมาเรื่อยๆเว้ย ระวังระวัง จัด ปุ่มพีเสดิร์ด ปุ่มซีปุ่มพีปุ่มพี ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยปุ่มพีเนี่ย โอเคปลดไป มันจะมีเหรียญสีฟ้าให้เก็บนะแต่ว่ามันบั๊กครับบั๊กของ emulator มันจะไม่เห็นนะฮะ ก็แล้วไป เข้าด่านดีกว่าด่านต่อไป คอสเคลียร์ฮะ เคลียร์ไปหนึ่งด่าน โอเคด่านนี้ต่อไปเป็นด่านปราสาทแล้วนะฮะ castle นะฮะ ไปเล่นกันได้แล้วมั้ง ไปเข้า It's a good time เป็นเวลาที่ดีเหลือเกิน ปิดประตู ไปบ้านเขาอย่าลืมปิดประตูด้วยนะ เป็นมารยาทที่ดี โอ้โหร้อนแรงอันนี้ร้อนแรง ร้อนแรงร้อนแรงอันนี้ร้อนแรงเอ้ยระวังด้วย โอ้โหไอเต่าผีสิงมาอีกแล้วไอเต่า undying เนี่ย อันนี้เป็นอ๋อดอกไม้น้ำแข็งเออก็ยังดีว่าขอหน่อย มีประโยชน์มีประโยชน์นะ ระวังระวัง ตรงนี้เป็นเฟืองนะเฟืองขนาดยักษ์ด้วย ระวังเลยอย่างนี้ ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยข้างบนมีเหรียญจัดเหรียญก่อน โอเคเอาหมูหยิบมาก็ ถือว่าใช้ได้ ข้างบนข้างบน มีอะไรหรือเปล่าไม่มีนะ ดอกไม้น้ำแข็ง ถึงอยู่ ไป ปาทิ้ง อ๋อไปถึงไหนวะโอ้ถึงนี่เลยเว้ย ไปไกลอยู่ไปไกลอยู่ Checkpoint เฮ้ยไอ้นี่ ปาก ปากเอ้ยไอ้นี่เบรกก่อนเบรกก่อนมีเหรียญโอ้โหอันนี้ตัวใหญ่เลยเว้ย ทำอะไรมันไม่ได้ด้วยนะ เก็บก่อนโอเคเหรียญที่2ได้ไปแล้วเอ้ยบ๊อบอุ้ยโอ้โหเหี้ยหนาม เกือบไป มาอันนี้ลงมาอ๋อ ได้ไง ปากลงมา ทำอะไรมันไม่ได้จริงๆอันเนี้ย บาขึ้นเฮ้ย ห่วง1 2 3 4 5 6 7 8ครบ เห็ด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 ลงมา อีกหนึ่งตัวเว้ย อันนี้ไม่สนใจกูไปต่อแล้วโอ้ยอันนี้อันใหญ่อันนี้อันใหญ่เบรกก่อนเลยมึงว้ายอุ้ยโดนจนได้เต็มหลังกูเลย โอ้ยเจ็บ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  เต็มหลังกูเลยเนี่ยหลังกูนี่สำคัญมากด้วย กระดูกสันหลังเลยนะเว้ยเอ้ยตัวนี้อีกตัวหนึ่งระวังเต่า ไอเต่าตัวนี้ต้องเหยียบก่อนลงไป กระดูกหักเป็นท่อนๆเลยมึง นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อุ้ยโอ้โหนี่ตกลงมาในลาวานะฮะโหดร้ายโหดร้าย ขึ้นไปขึ้นไป เฮ้ยข้างล่างมีท่อเว้ย น่าสน ลงยังใกล้ถึงหรือยัง โอเคเตรียม standby ลงฮะระวังอย่าลงอย่าลงข้างล่างอย่าลงลาวานะมึง ลงลาวานี่จบเลย โอเค มาอีกแล้วปุ่มพีเสดิร์ดจัด เร็ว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 โอ๊ยปีนขึ้นเอาเยี่ยมไม่ถึงเฮ้ยเร็ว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  โอ้โหโอ้ โอ้ขึ้นก่อนขึ้นก่อนมาแวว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 ไอ้เหี้ยกูชอบเสียงมันว่ะเสียงมันฮาดิ ดอกไม้ไฟเว้ย ต้องการอยู่พอดีไปเข้าประตู ประตูมันก็เข้าช้าเหลือเกิน เร็วเร็วเร็วเอาวิ่ง โล่งอันนี้โล่งตรงนี้โล่งกระโดดกระโดดกระโดด มึงสนุกกับการกระโดดมากนะมาริโอ มาแล้วไอตัวโมฮอค อุ้ย ตัวเหี้ยเนี่ย อ๋อเต่าแม่มดโอ้มีขี่ไม้กวาดด้วยมึง เสกคาถาโอมจะเสกคาถามหาละรวย มันเข้าจมูกมันเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแน่พื้นมันขยับได้นะอันนี้ เอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มพ่นแล้วเหรอจัดเลยดอกแรกเอ้ยระวังระวังอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนกระดองมัน โอ้โหโอ้โหโอ้ ยังไงยังไงไม่โดนหวาย จัดโอ้ยอย่ากระโดดมาดิ กระโดดหลบได้กูหลบได้จัดโอ้ยยังไม่เป็นไรอีก พายแล้วมึงทำอะไรกับกูไว้ฮะมึงทำอะไรกับกูไว้จัดดอกหนึ่ง หมุนเอาหมุนอยู่แค่นั้นละมึงยังไงเอาไปหนีกูอีกอ่ะ เอา มาจัดดอกสุดท้าย หล่นไปตายซะมึงโอ้ยกุญแจ จัด อ๋อได้ครับดอกแรกนะฮะ เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้สงสัยใช้ไขประตูอันนี้มั้ง ไปตามช่วยเจ้าหญิงกันเร็ว นั่นกูว่าแล้วต้องหนีไป ไปแล้ว แหมถ้าเกิดจับตัวได้เกมก็ไม่ยืดสิ ไปแล้ว จากไปอย่าสงบ <laughs> ไปแล้ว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 ไปดิ เก็บดาวที่ครบเลยเว้ยเฮ้ยเยี่ยม เก็บเหรียญที่ครบนะฮะเมื่อกี้ มาเข้าสู่เมืองที่2แล้วนะฮะ เมืองนี้ไม่รู้ส่งใครมานะ โอ้โหส่งเต่าตัวยักษ์มานะฮะใส่แว่นด้วย มุงมิ้งไปไหนเนี่ย สงสัยอากาศมันร้อนนะต้องมีการใช้แว่นกันแดดด้วยนะ โอ้สภาพขนาดนี้มึงใช้ครีมกันแดดด้วยก็ดีเหมือนกันนะเซฟไว้ก่อน จัดเลยนะโอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่เมือง2นะฮะแต่ว่าเราจะมาเล่นกันใน part หน้านะฮะ part นี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เอ๊ะขอสำรวจก่อนแล้วกัน survey ไม่ได้ใช้ของ กดตัวปุ่มไหนวะเนี่ยไม่ใช้ของขอ survey อะ survey ปุ่มนี้ดิ อย่า part หน้ามาเล่นกันนะฮะส่วน part นี้นะก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะอย่าพบกันใหม่ครับ part หน้าฮะสวัสดีครับ